วันนี้ได้มีโอกาสพาลูกๆมาเล่นที่สวนหลวงรเก้าแม่ก็อยากให้ลูกได้ทานของอร่อย แม่ก็จัดเตรียมมาชุดใหญ่เลย แต่เมื่อเอาให้ลูกทาน ลูกบอกไม่เอาไม่กิน ตอบแต่คำว่าไม่ แม่รู้สึกเสียใจมาก
ค่ะถามว่าไม่ทำอร่อยไหมก็ทำอร่อยนะแต่ทำไมไม่กินข้าวกันเลยข้าวไหม ทำไมไม่กินเลย
แม่ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว แม่ต้องทักหาเพื่อนแล้ว ต้องหาวิธีช่วยให้ลูกเราทานข้าวเก่ง ทานข้าวง่าย ลูกเราจะได้อ้วนไม่ผอมแบบนี้ ต้องทักหาเพื่อนแล้วค่ะ มีนหญิงช่วยเราที เราไม่รู้จะทำวิธีไหนแล้ว ที่จะทำให้ลูกเราอ่ะ กินข้าวเก่ง กินข้าวง่าย มีนหญิงมีวิธีช่วยเราไหม ดูนะมีนตอบมานี่ไม่ยอมกินข้าวดีนักเนี่ยเห็นไหมนะมีนบอกอุ้ยสบายมากด้วยแปลว่ามีตัวช่วยสำคัญแน่เลยตังหนึ่ง อุ้ยลูกรู้จักจังกะมอไหมจังกะมอ ตัวช่วยที่ดีเลยมาส่ง
ไหนมันประเทศกันไหน
ที่ สวนหลวง สวนหลวงหน่อย อู้ มาได้ด้วยจัดไปจ้า
ตาใต้ แม่ตาใต้
จะได้กินจังกะมอแล้ว นี่ ว้าว
เอาจันก็มอมาส่งจ้า
อุ้ย อุ้ยจังกะมอนี่ไงกินไหม กินเนาะ รู้เหรอหนูไม่ชอบกินข้าวหนูต้องกินตัวนี้นะ ได้ค่ะโอเคแม่ให้หนึ่งเม็ดนะคนละเม็ดเลย
แม่ดูหันหนุน
ว้าวอร่อยไหมคะ
ไม่เกิด
อร่อยอร่อยไหม
อร่อย